โอเคครับกราบสวัสดีพี่น้อง YouTube ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมปู๊ดปั้ง Channel อีกเช่นเคยนะครับกับของเล่นใหม่ สำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นก็คือ ทันทันทันนี่ฮะ ปืน WE HI-CAPA Gas Blowback ตัวใหญ่สุดเลย ปึ๊บนี่เป็นทีเล็กโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวระบบการใช้งาน แล้วก็ทดสอบการยิงดูว่าประสิทธิภาพจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูด้านในกันเลย ปั๊บเข้าไป เปิดมาปุ๊บคู่มือกูบินไปแล้วหนึ่งครับ อันนี้เรียวๆเลยนะ ไม่ได้คิดไม่อะไรเลยคือได้มาก็ถ่ายเลยนะครับ อ่าไม่ให้หนักอยู่ วางก่อนแล้วกัน โอเค ภายในก็จะมีตัวปืน อ่า ตัวปืนแล้วก็ราง Picatinny สำหรับ สำหรับติด red dot นะครับอ่าใส่ใครสำหรับใครที่อยากแต่งปืนใส่ red dot จุดแดงก็ซื้อมาใส่เปลี่ยนรางเอา โอเคมาดูกันภายนอกกันว่าเป็นไงบ้าง อ่านี่ฮะ นี่เป็นงาน made in ไต้หวันนะนี่นี่นี่เห็นปะ เห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องไม่โฟกัส อ่าน่าจะเห็นแหละอ่ะมองเอาแล้วกัน นี่เป็นงานโดยรวม ในตัวปืนจะมีแมกกาซีนอยู่หนึ่งอันนะครับ นี่ โอเค อ่าดูอีกฝั่งหนึ่ง อ่าสวยๆเลยนะเป็นงาน silver เลยเนี่ยสวยมาก ชุดบนจะเป็นโลหะนะฮะชุดล่างจะเป็นพลาสติก ชนิดแข็งนะไม่ใช่พลาสติกธรรมดานะตัวนี้ อ่า อืม ดูคันแขวนสไลด์ ปึ๊บ นี่ฮะระบบสมจริงแน่นอนรับรองได้เลย นี่ ปึ๊บ อ่าตัวนี้มีมีตัวนี้นะฮะเขาเรียกอะไรนะ หลังอ่อนนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันผมเรียกถูกหรือเปล่าถ้าไม่กดตัวนี้พร้อมกับไกมันก็จะไม่ลั่นนะฮะ นี่นะฮะต้องพร้อมกันนะครับผม นี่โอเคนะตามนี้ ส่วน จุดเล็งจะเป็น fiber optic เป็นสีฮะถ้ายิ่งอยู่สว่างก็จะเห็นชัดมากขึ้น นี่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยทั้งหลังหน้าสีเขียวโอเค สไลด์บนจะมีเซาะร่องมาให้ ตัวนี้มีบอกขนาดกระสุนด้วยจุดสี่ห้า เอ ซี พี ตัวนี้ก็คงเป็นทรงอะไรนะหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งป่ะน่าจะประมาณนั้นนะครับผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องปืนนะ โอเคเดี๋ยวทดสอบการยิงเลยดีกว่าไป อ่ะเติมแก๊สวิธีเติมแก๊สเติมไง มาผมใช้แก๊สตัวนี้นะ กินแก๊สเป็นแก๊สแรงนะครับผมเดี๋ยวเติมให้ดู อ้าวแน่นอีกแน่นอีก อืม อืมเดี๋ยวเลียวกันไปเลยมา อ่าแบบนี้ อ่าวิธีการเติม ขอยืนนะฮะเมื่อย ถ้ากดอย่างนี้ อย่างนี้ไม่ได้นะครับอย่างนี้ผิดนะฮะมันต้องแบบคว่ำแม็กลง อ่า อย่างนี้ นี่นะครับผมวิธีถูก สักห้าวิแปดวิสิบวิ อ่าพอผมกากะเอานะไม่รู้ว่าเท่าไหร่ โอเค ลูกกระสุนก็จะใช้เป็น นี่หยวนจันทร์ โอเค ใส่เลยดิบๆเลยอะเรียวๆอะวันนี้บอกเลย ได้ปืนมาก็เห่อไงเห่อของใหม่ ได้ปืนมาก็ทำเลยจริงๆจะมี speed load นะผมไม่ได้เอามาก็เลย มือ สอง สามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แปดอ่าโอเคผมใส่ไปสิบแปดนัด เต็มแม็กที่มันน่าจะได้ยี่สิบกว่าๆแล้วผมลืมจำไม่ได้ อ่ามา ใส่แม็กปึ๊บ โอเคท่านี้ปืนมีลูกกระสุนพร้อมใช้งานแล้วนะครับผม อ่าโอเคเดี๋ยวผมตั้งเป้าก่อน นี่เหยื่อของเรา เป็นกระป๋องกาแฟแบรนด์อะไรไม่รู้ ไม่บอกหรอก เดี๋ยวจะยิง เดี๋ยวจะยิงโดยประมาณสัก สิบเมตรแล้วกัน นับจากเก้าผมเนี่ยเก้าหนึ่งหนึ่งเมตรไปเลยนะโอเคป่ะ ตรงไหนดี อ่านับนะ หนึ่ง สอง นี่สิบเมตรมานี้ เห็นป่ะ สิบเมตรนะ เฮ้ยอย่าเห็นอย่าเห็นชื่อกระป๋องไม่ได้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  อ่า อ่าเฮ้ยตังไม่อยู่ ตรงนี้แล้วกันอ่า อ่าโอเค ไกลอยู่นะดูดิ เห็นไหมกระป๋องสีแดง เห็นไหม <laughs> ไม่รู้เห็นป่ะนะเด็กก็จิ๊ด อ่าอันนี้คือลำ อืมปล่อยนี่คือพร้อมยิงนะนิ้วนะครับอย่าเข้าไกลเด็ดขาดนะถ้าพร้อมยิงแล้วถ้าพร้อมยิงแล้วเนี่ย เออลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งปืน เป็นระบบ semi อย่างเดียวนะ auto ไม่ได้ auto ไม่มีตังค์ซื้องบน้อย อ่า พร้อมยังสามสอง นัดแรกนัดแรกก็ว่าวแล้วครับ สองก็ว่าวฮะ สามก็ว่าวเอาแล้วครับ ไม่โดนนี่อายก่อนนะ อ้าวโดนแล้วมาดูนัดที่เท่าไหร่นับกันเอาแล้วกัน อ่าสองนัดแล้วที่โดนนะฮะ โอเค อ่าลูกไม่หมดแต่สไลด์ค้าง หรือว่ามือผมไปโดนนี้ มือผมอาจจะโดนตรงนี้นะแต่ลูกยังไม่หมดนะทุกคนดู เห็นไหม ต่อต่อต่อ อ่าโดนนะ โอเคอันนี้หมดของจริง นี่ ลูกหมด สไลด์ค้าง โอเค ปลดแม็ก เคลียร์ปืนเช็ค โอเคไปไปดูเป้ากัน ไหน เนี่ย บุบบุบเนี่ย หนึ่งนัด เออนี่อีกนัดหนึ่งนี่นี่น่าจะสองนัดมั้งนะ มั้งนะไม่แน่ใจ สามนัด น่าจะสามนัดสี่นัดเนี่ยผมหารอยไม่เจอว่ามัน ระยะสิบเมตรนี่คือแบบ มัน <laughs> ลูกก็เหินแล้วล่ะสิบเมตรเนี่ย ผมว่าสักห้าเมตรหกเมตรนี่กำลังแม่นๆเลยแหละ อ่ะอย่าการทดสอบต่อไป จะลองที่ระยะใกล้สักห้าเมตรดูแล้วกันว่าจะ เป็นไง อ่ะอันนี้ทำการทดสอบระยะห้าเมตร นี่เป้านี้ใกล้ๆเลย เห็นปะ อ่าน่าจะเห็นแล้ว เห็นไหมไหนดูกล้องนี่เห็นไหม โอ้โหไม่รู้ควรจะเห็นไหมนะ เนี่ยตรงนิ้วผมเลยเนี่ยนิดเดียว วันนี้ไม่ได้เตรียมเป้ามา ถ้าต่อไปผมจะเอาเป้าใหญ่ๆมาเลยจะได้รู้กันว่าวิถีกระสุนเป็นไงอ่านี่ผมเดินจุไปสิบนัด ผมจะมาทดสอบระยะที่ห้าเมตรกันโอเค มาพร้อม สามสองหนึ่ง โอ้โหห้าเมตรนี่คือแบบแม่นๆเลย เนี่ย โอ้โหสิบนัด เข้าทุกนัดครับห้าเมตรคือแบบ เนี่ยประมาณเนี้ยระยะห้าเมตรนี่คือแบบ เคลียร์ปืนนะฮะ อ่าเคลียร์นะครับ โอเคครับครบสิบนัดแล้วระยะห้าเมตรนี่คือแม่นๆเลยนะเดี๋ยวผมพาไปดูรอยกระสุนกัน ว่าโดนตรงไหนบ้าง นี่ซาก ซากกระแป๋ง นี่บุบหมด แต่ไม่ทะลุนะมันไม่ได้แรงขนาดนั้น มันเอาไว้ยิงแบบเออสนุกสนานแบบเอออะไรประมาณนั้นอ่ะ เออปิดไว้โอ้ไม่ทันแล้วเขาเห็นหมดแล้วอืม นี่บุบนะนี่นี่เกือบเกือบทะลุนะตอนนี้ นี่เห็นไหมรอยเลย โอเค อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้จะยิงแบบ ไม่หวังผลอะไรมากนะยิงเอามันเลยมา ตัวปืนเนี่ยลองแล้ว ได้สามสิบนัดเต็มแม็กเลย ไม่รู้ว่าแก๊สกับกระสุนเนี่ยอันไหนจะหมดก่อน ห้าเมตรเหมือนเดิมนะ เนี่ยสามสิบที่โอ้โหเรียงเป็นไข่ปลาใช่ โอเคไป ระยะห้าเมตร สามสองยิง อืม มือผมเนี่ยข้อเสียเลยมือผมชอบโดนตรงเนี้ย เป็นคันแขวนสไลด์ทุกคนมันแบบมันขัดจังหวะตอนยิงมากเลยบอกตรง ยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะเช็คให้ดีนะเนี่ยมาต่อ สามสิบนัด อ่ะ สวยไหม เคลียร์ เรียบร้อยครับเคลียร์ปืนครับไม่มีลูกนะฮะอ่า ไปไปดู ไปดูเหยื่อกระป๋องเรา พูดอาติดขัดนิดหนึ่งนะแบบคลิปมันเลียวมากเลย เพิ่งได้มาก็ทำเลย ไหน โอ้นี่ เป็นรูแล้วเป็นรูแล้วตรงนี้น่าจะย้ำหลายนัดเลยนะเนี่ย บุบบุบบุบ โอเคตามนี้เลย อ่าโอเค มาวันนี้ก็เท่านี้นะครับไม่มีอะไรมาก มารีวิวของเล่นชิ้นใหม่ต้อนรับปีสองพันยี่สิบเอ็ดกันนะ ถามว่าราคาแรงไหม ผมไม่บอกราคาตรงๆแล้วกันแต่คือบอกว่า สี่พัน มีทอนอ่าแค่นั้นแหละ ราคาก็น่าครบนะครับผมดู ดูรูปทรงปืนนี่ราคาไม่เกิน สี่พัน นี่คือถือว่าเยี่ยมมากนะ นี่ อ่าฮะข้างบนนี่เลาะร่องเลยนะเนี่ยโคตรเท่ นี่ มีบอกขนาดกระสุนด้วยจุดสี่ห้า เอ ซี พี นะฮะ ของจริงนี้เป็นขนาดสี่ห้านะครับน่าจะทรงหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งแหละ ใช่ไหมน่าจะใช่นะ เราไม่เก่งเรื่องปืนเท่าไหร่ซื้อมาเพราะชอบเล่นนะครับผม อ่าโอเค สำหรับการรีวิว ปืน ดับเบิลยู อี HI-CAPA ตัวนี้นะฮะทรงหนึ่งเก้าหนึ่งนะฮะ ใช่ไหมไม่รู้นะเออผมเรียกงี้แหละ ก็ขอจากลาไปก่อนถ้าใครชอบคลิปสไตล์นี้แบบนี้ ก็อย่าลืมกด subscribe กดถูกใจ ถ้าถูกใจมากๆชอบมากๆก็แชร์ไปโอเคนะแชร์ไปเยอะเลยตรงช่วงนี้ผม เดือนหนึ่งอ่ะเดือนละซับอะบอกเลยสุดยอดมาก ถ้าใครแบบเออแบบยังไงอ่ะ ชอบจริงๆนะดูผมแล้วชอบจริงก็ฝากกดแชร์กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกดให้ผมด้วยแล้วกันนะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้า